เฮ้ยสวยมาก สวัสดีอีกครั้งนะคะ ดูดิเขาดันเปลือกไม้ขึ้นมา สวยจังเลย เมื่อวานเนี่ย เมื่อคืนเนี่ย ฝนตก พื้นก็เลยเปียก วิเดี๋ยว เหมือนกับ ตัวลิ้นหมานะน่ะ วิเดี๋ยวป้าปิดก่อนค่ะ ตัวลิ้นหมา นี่ตัวลิ้นหมาเนี่ย เนี่ย ขายาว เป็น แบบสีเหลือง นี่เก็บวางไว้ เก็บวางไว้ตรงนี้ แล้วเดี๋ยว ถึงตัดขาค่ะ นั่นค่ะ ถ้าดอกบานเนี่ย อันที่หุ้ม ดอกอยู่มันก็จะกลายเป็นห่วง เขาถึงเรียกว่า ฮันนี่มัชรูมแบบมีห่วงใต้ดอก แต่ตอนนี้จะยังมองไม่เห็นห่วงเพราะว่าหุ้มกลีบอยู่ สปอร์ก็ยังไม่หล่นนะเนี่ยป้าว่า สวยจัง ยังมีดอกเล็กๆ ป้าถึงไม่อยากงัดไงคะเพราะว่ามันมีดอกเล็กๆแทรกอยู่ โอ้ สวยจัง ดูสิ ดอกแบบนี้จะยังไม่มีหนอนอยู่ที่ขา แต่ถ้าแบบดอกใหญ่นะ ต้องดูต้องผ่าขาดูด้วย เพราะว่ามันจะมีหนอนค่ะ ทีนี้วิธีดูฮันนี่มัชรูมนะคะ ป้าจะ ให้ดูตัวอย่าง อันนี้คือดอกนะ มันดูง่ายอยู่แล้วดอกค่ะ มันจะ อันนี้คือยังไม่บาน ถ้ามันบานมันก็จะเป็นห่วงใต้ดอก คือส่วนเนี้ย มันจะอยู่รอบนี้เลย ทีนี้ฮันนี่มัชรูมเขาให้ดูขา เนี่ย ขาเห็ดนะ มันจะมีสีขาว นี่ คือจะไม่สีเดียวกับ กับขาข้างนอกอะ นี่เห็นไหมคะ อันเนี้ยเกือบมีหนอนแล้วนะ นี่ นะ หนอนเกือบมาแล้ว หนอนน่ะชอบกินที่ขาเห็ด เนี่ยค่ะ ดอกเล็กๆเยอะเลย ตายเงียบ โอ้ย สวยมาก ลิ้นหมาอยู่ตรงเนี้ย สองตัว จากวันนี้เป็นต้นไปถึงเดือนตุลา มันจะเป็นฤดูกาลของ ฮันนี่มัชรูม แล้วตามด้วย อุ้ย ตามด้วยเห็ด Hen of the Wood ค่ะ เห็ดแม่ไก่ นี่เห็นไหม ดอกเล็กก็ติดมาด้วย นี่ ไหนดูดอกนี้สิ ขาเป็นไง ไม่มีหนอนนะเห็นไหมคะ ขาเห็ดจะมีสีขาว จะไม่มีสีเดียวกับเปลือกข้างนอก โอ้ เยอะนะเนี่ย เนี่ย อันนี้สีเหลืองเนี่ย ขาเห็ดจะกรอบนะ เสียดายตอที่ดอกสวยๆอะ เขาทุบตอ โอ้ย หลุดเลย ดิน เนี่ย กรอบมาก ดูดอกนี้ ดอกใหญ่ เนี่ย ดอกเนี่ย โอ้โห ถอนไม่ขึ้น นั่น เท่ากับเห็ดปวกเลยแหละเนี่ย เหมือนเห็ดปวกตาบ เดี๋ยวก่อน โอ้ กรอบ นั่นน่ะหลุดออกมาอีกแล้ว ป้าเดินไปตรงนี้ ภาพมันยังไงไม่รู้ โทษนะคะ ป้าไม่ ไม่ตัดคลิป โอ้ย กรอบมาก โอ้ย หลุดนะ ดอกนี้ นี่ ป้าจะเก็บดอกเนี้ย โอ้ย หลุด ที่เหลือป้าไม่เก็บนะคะ ดูที่ข้างหน้าป้าจะมาดูว่า เขาจะเน่าหรือจะบาน นี่ จะบานแล้วก็จะได้ มีสปอยค่ะ นี่ นี่ ที่เก็บมา เยอะเลย นี่ค่ะ แกงได้หม้อหนึ่งเลยนะ นู่นน่ะ นู่น <laughs> ขอบคุณมากนะคะ ที่มาดูป้าเก็บ เห็ด น้ำผึ้ง สีเหลือง ส่วนอันนั้นเดี๋ยวตัดสินใจก่อนว่า ป้าจะเก็บดีไหม อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ เนี่ยอยู่ตรงนี้ก็มี นู่นน่ะ น่ะอีกกอนั้น แล้วป้าก็จะไปเดินหาอีกค่ะ ขอบคุณนะคะที่แวะมาชม ป้าต้องขอโทษที่ทำให้วิงเวียน ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ